ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม CABAL Mobile อยู่กับผมแมมโบ้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการ ติดปีก <laughs> ไม่ใช่ครับ quest ติด quest ปีกนะครับเองนะครับ ซึ่งเจ้า quest เนี้ยมันจะมาทำได้ก็ต่อเมื่อเราเวล หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ แล้วเราจะมารับ quest จาก เอ็น พี ซี คนนี้ คอยอาคิมิตนะครับ นี่ quest นะครับ กดรับนะครับ จากนั้นนะครับ เจ้าตัว quest อ่ะ มันจะไม่ขึ้นนะครับ มันจะให้เราไป craft ของนะครับ เราต้องวิ่งมาหา โคอี้นะครับ จากนั้นก็ร้องขอให้เขาช่วย craft นะ เลือก เก้าสิบเก้า หรือต่ำกว่านะครับ จากนั้นก็เลือกลงไป Lucky ตรงนี้นะฮะ ซึ่งเจ้า quest เนี่ยมันจะให้หาของ ก็คือหินแดงนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือ หินเคลือบ หิน curve นะครับ สีฟ้านะครับ อย่างละ ยี่สิบ นั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าหินฟ้าถ้าใครไม่มีก็สามารถไปซื้อที่ตลาดกลางได้นะครับ แต่ผมมีแล้วนะครับ จากนั้นก็กดร้องขอนะครับ เขาก็จะทำการ craft ให้เรา อ่า เสร็จสิ้นนะครับ เสร็จสิ้นแล้ว กดออกไปนะครับ นี่มันก็จะอยู่ในคลัง จากนั้นก็ให้เราไปส่งโคอี้นะครับ วิ่งกลับมาหาโคอี้นะครับ กด quest นะครับ อ่า quest ที่เรารับเมื่อกี้นี้กดได้เลย เราก็จะได้รับ ปีก อ้าว ปีกไปไหนอะ ปีก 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 อ๋อ นี่เราต้องกดรับ quest ทีหนึ่งนะ <laughs> ลืมลืม <laughs> กดรับครับผม โอเค เราก็จะได้รับปีกมาแล้วนะครับ กด ดู item นี่ครับ item ปีกนะครับ กดใช้งาน แค่นี้เองครับ เราก็มีปีกแล้ว เป็นไง <laughs> เท่เท่เท่นะครับ ส่วนใครที่บอกว่า เอ้ย ทำไม ไม่ได้ปีกสีฟ้า หรือว่าปีกอะไรนั่นอ่ะ คือมันเป็นเอ่อ item ทับซ้อนนะครับ ของ item ที่เราจะใส่ก็คือเป็น item ที่เราซื้อจาก shop นั่นเองนะครับ เป็นไงกันบ้างครับทุกคน สวยไหม วิ้งวิ้งเลย เป็นเทวดาแล้วนะครับ ส่วนไม่เอ่อ ถ้าใคร ใส่ปีกแล้วไม่ขึ้นเนี่ย ให้ทุกคนเข้ามาที่ตัว C นะ แล้วก็มากดที่ตั้งค่านะครับ การแสดงนะครับ ทุกคนจะเห็นตรงนี้เองครับผม แสดงปีกนะครับ ของตัวละครนะครับ ให้คนคนมาเปิดนะ ถ้าใครที่ ที่ยังไม่ที่ใส่แล้วแต่ว่ามันไม่มีนะครับ แค่นี้เองครับทุกคน ง่ายไหม ง่าย แถมได้ปีกฟรีๆด้วย เจ้าปีกเนี่ยมันก็เพิ่ม option ให้เราด้วยนะ นี่ แล้วแถมมันมีเอ่อ สมุด อ่า อ่า skill ของปีกนะครับ ให้ทุกคนเข้ามาตรงนี้นะครับ เข้ามาหาอาชิมิตนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ตลาด เลื่อนลงมานะครับ นี่ครับ skill ปีก อันนี้ก็ราคา ห้า เอ็ม อันนี้ก็ สิบ เอ็ม นะครับ ส่วนอันนี้ก็โอ้ สิบ เอ็ม สิบ เอ็ม แพงจัง ไม่แพงหรอกเนาะ ถ้าใครอยากติด skill นะครับ ก็เข้ามาตรงนี้นะครับ ครับ คลิปนี้ก็แนะนำประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวต่อไปจะมาแนะนำ quest แปดสิบห้า นะครับ ที่ใครๆขอมานะว่ามันไม่ผ่านนะครับสำหรับมือใหม่ ครับ part นี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ครับ